พี่ศรีจ่อฟ้องราชธรรมราชทัณฑ์ ยุติธรรมโรงพยาบาลตำรวจหลังปล่อยให้นักโทษชายทักษิณนอนรอที่โรงนอนที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยหนึ่งร้อยวันนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนนะครับพูดถึงนะครับเรื่องของที่ นักโทษชายที่ชื่อทักษิณนะครับนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับต้องเข้าใจนะครับว่าหลายๆคนพูดถึงประเด็นนี้บางคนไปโยงนะครับถึงว่าวันนี้นะครับไปติติงเรื่องของพระราชอำนาจของพระองค์ท่านซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่พระองค์ท่านเนี่ยนะครับให้นะครับ ลดลดโทษนะครับลดโทษหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยทุกคนไม่ได้ติดใจ ไม่ได้นี่เลยครับเพราะมันเป็นพระราชอำนาจของท่านอยู่แล้วนะครับของพระองค์ท่านอยู่แล้วพระองค์ท่านเนี่ยนะครับทรงโปรดประชาชนทุกคนทรงรักประชาชนทุกคนเมื่อมีการขอไปถึงพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็นะครับ เมตตานะครับแล้วก็ลดโทษให้ลดหย่อนผ่อนโทษให้อะไรอันนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ได้พูดถึง ไม่ได้พูดถึงและก็ไม่ได้ไปบอกว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมอะไรตรงนั้นไม่เกี่ยวครับเพราะถือว่าเป็นไอ้นี่ของพระองค์ท่านแต่ปัญหามันก็คือว่าวันนี้นะครับ ได้มีการลดโทษจากแปดปีเหลือแค่หนึ่งปี แปดปีเหลือแค่หนึ่งปีถูกต้องไหมฮะอ่าแปดปีเหลือแค่หนึ่งปีแต่ปัญหาคือหนึ่งปีเนี้ย นักโทษชายที่ชื่อทักษิณยังไม่ได้อยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียวและทุกวันนี้นักโทษชายทักษิณตามข่าวที่ออกมาว่าอยู่ในที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ยังรักษาตัวอยู่ซึ่งแน่นอนครับว่าคุณอ้วนภูมิธรรมเองยังบอกเลยนะครับว่าเอ๊ะนะครับใครเหลืออยู่ชั้นสิบสี่ไม่รู้ซึ่งแน่นอนครับบางทีประชาชนก็คิดอีกในแง่มุมหนึ่งเอ๊ะหรือว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยไม่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วไปอยู่ที่อื่นแล้วคุณภูมิธรรมจึงบอกว่าเฮ้ยที่โรงพยาบาลตำรวจไม่มีนะครับเพราะคุณภูมิธรรมรู้หรือเปล่านะครับรู้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะจากการให้สัมภาษณ์ว่าคุณภูมิธรรมบอกเอ๊ะใครอยู่ชั้นสิบสี่เหรอทักษิณเหรอเฮ้ยทักษิณอยู่ที่ชั้นสิบสี่เหรอเหมือนกับว่าวันนี้คุณภูมิธรรมรู้ว่าทักษิณไม่ได้อยู่ชั้น ไม่ได้อยู่ที่ชั้นสิบสี่ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่การให้สัมภาษณ์มันออกมาเป็นแบบนั้นมันก็คิดได้สองแง่ว่าเฮ้ยคุณภูมิธรรมแกล้งโกหกประชาชนแกล้งตีหน้ามึนแกล้งไอ้นี่หรือคุณภูมิธรรมรู้ว่าคุณทักษิณไม่ได้อยู่ที่ชั้นสิบสี่แล้วนักโทษชายทักษิณเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วแต่ไปอยู่ที่อื่นแล้วก็เลยบอกเฮ้ยที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ไม่มีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดมาขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนหรือประชาชนหรือว่าหลายคนที่เขาออกมาเนี่ยนะครับเขาพูดถึงว่าวันนี้นะครับนักโทษชายที่ชื่อทักษิณเนี่ยนะครับใช้อภิสิทธิ์อะไรนะครับถึงไม่ยังไม่ได้เข้าคุกแม้แต่วันเดียวได้รับการพระราชทานอภัยโทษนะครับเหลือแค่หนึ่งปีจากแปดปีเนี่ยเหลือแค่หนึ่งปีเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้เข้าไปรับโทษในเรือนจำแม้แต่วันเดียวตอนนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจหนึ่งร้อยวันแล้วโรงพยาบาลตำรวจไม่มี แพทย์เนี่ยไม่มีความรู้ความสามารถที่จะรักษา นะครับภายในหนึ่งร้อยวันเนี่ยให้หายได้หรือไงโอ้โหมันเป็นหนักหนาขนาดนั้นหรือไงหรือมันเป็นอะไรแน่เพราะจากโรคที่ออกมานะครับจากข้อมูลเนี่ยที่บอกว่าโรคที่ออกมาเนี่ยที่ที่นักโทษชายทักษิณเป็นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช้เวลาถึงหนึ่งร้อยวันในการรักษานะ ถ้าโรงพยาบาลตำรวจ มีฝีมือมีความรู้มีความสามารถขนาดนั้น นี่แหละครับคือสิ่งที่สังคมตั้งคำถามนี่แหละครับคือสิ่งที่สังคม กำลังตั้งคำถามไม่เกี่ยวกับพระราชอำนาจของพระองค์ท่านคนละประเด็นกันอย่าโยงครับอย่าโยงนะครับอย่าโยงต้องบอกว่าวันนี้อยู่ที่คำถามคือ นักโทษชายทักษิณนะครับ ได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วหนึ่งปีแต่ยังไม่ได้อยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียวทุกวันนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจใช่หรือไม่หรือไม่ได้อยู่แล้วนะครับตามที่หลายๆคนตั้งคำถามหรือสงสัยพี่ศรีจ่อฟ้องราชทัณฑ์ยุติธรรมโรงพยาบาลตำรวจหลังปล่อยให้นักโทษชายทักษิณนอนโรงพยาบาลหนึ่งร้อยวันหนึ่งธันวาคมสองห้าหกนายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยว่าองค์กร ได้เริ่มร่างคำฟ้องเพื่อยื่นฟ้องกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมและโรงพยาบาลตำรวจต่อศาลปกครองฐานกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือโดยไม่สุจริตหรือมีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมหรือเป็นการใช้ดุลยพินิจโดยมิชอบกรณีอนุญาตให้นักโทษชายทักษิณ ไปนอนรักษาตัวนอกเรือนจำในโรงพยาบาลตำรวจมานานกว่าหนึ่งร้อยวันโดยไม่เป็นไปตามพรบราชทัณฑ์สองห้าหกศูนย์ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากกรมราชทัณฑ์ได้รับนายทักษิณชินวัตรผู้ต้องคำพิพากษาในคดีอาญามาอยู่ในความคุ้มครองในความควบคุมของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครซึ่งรับตัวไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหก และต่อมามีการอ้างว่ามีอาการป่วยฉุกเฉิน ต้องส่งตัวรักษานะครับโรงพยาบาลณโรงพยาบาลตำรวจในคืนดังกล่าวอันเป็นที่สงสัยและเคลือบแคลงของสังคมไทยและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าป่วยจริงหรือป่วยการเมือง อย่างไรก็ตามพรบราชทัณฑ์สองห้าหกศูนย์มาตราห้าสิบห้ากำหนดไว้ชัดเจนว่ากรณีที่กรมราชทัณฑ์จะอนุญาตให้ผู้ต้องขังที่ป่วยไปรักษานอกเรือนจำได้นั้นจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือเป็นโรคติดต่อเท่านั้นแต่นักโทษชายทักษิณตามคำแถลงของกรมราชทัณฑ์มิได้เข้าเงื่อนไขดังกล่าวแต่อย่างใดการอนุญาตให้นักโทษชายรายดังกล่าวออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่มีท่าทีว่าจะหายจากอาการป่วยแต่กลับมีการปล่อยประเด็นปล่อยภาพสร้างเหตุการณ์เพื่อสร้างน้ำหนักใน เพื่อสร้างน้ำหนักในเหตุผลเพื่อให้รักษาตัวต่อจึงเป็นข้อพิรุธที่สังคมจับได้ซึ่งต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลเท่านั้นจึงจะเป็นที่ยุติ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่องค์กรรักชาติรักแผ่นดินจะขอให้ขบวนการยุติธรรมทางปกครองมาพิสูจน์หลักฐานข้อมูลเวชทะเบียนนะครับสัมสัมภาเอกสารต่างๆที่อ้างเป็นความลับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเปิดเผยไม่ได้นั้นจะขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันเพื่อให้เป็นที่ยุติและหากพบว่าผู้ใดใช้อำนาจโดยมิชอบในการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษรายดังกล่าวโดยคำวินิจฉัยของศาลก็จะต้องเอาผิดทุกคนตามครรลองคองธรรมของกฎหมายต่อไปนายศรีสุวรรณกล่าวโอ้โหก็ต้องบอกว่าถ้างานนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยครับถ้างานนี้คุณศรีสุวรรณเนี่ยไปร้องศาลไปร้องศาลปกครองนะครับแน่นอนครับเมื่อไปร้องศาลปกครองก็ต้องมีการไต่สวนโอ้โหถ้ามีการไต่สวนนะครับ ถ้าศาลรับนะครับ รับ เป็นคดีแล้วรับมีการไต่สวนแน่นอนครับว่าก็ใช้อำนาจศาลเนี่ยขอข้อมูลต่างๆออกมาได้ก็ต้องบอกเลยครับว่างานนี้สงสัยนะครับว่านะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราชทัณฑ์ยุติธรรมโรงพยาบาลตำรวจงานเข้าอย่างหนักแน่ๆงานนี้บอกได้เลยครับถ้าคุณศรีสุวรรณทำแบบนี้นะครับเพราะการที่ไปร้องต่อศาลเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับแน่นอนครับว่า บางคนบอกให้ให้เปิดเผยเขาก็อ้างนู่นอ้างนี่ได้แต่เมื่อเรื่องถึงศาลและเป็นคดีความมันไม่สามารถที่จะอ้างเหตุผลนี้ได้เพราะศาลสามารถใช้อำนาจของศาลเนี่ยนะครับในการที่จะเรียกข้อมูลเหล่านี้มาดูและเมื่อเป็นคู่ความกันแล้วแน่นอนครับก็ต้องมาแก้ต่างก็ต้องเอาหลักฐานมาเปิดทั้งหมดโอ้โหงานนี้บอกได้เลยครับว่าหนักแน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าสมมติวันนี้นะครับนักโทษชายที่ชื่อทักษิณนะครับป่วยจริงป่วยหนักจริงอันนี้ก็รอดไปแต่ถ้าเกิดไม่ได้ป่วยหนักจริงและไม่มีข้อมูลจริงๆนะครับที่ป่วยหนักก็ต้องบอกก่อนเลยว่าหนักแน่ๆงานนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นไงแต่เรื่องนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าการที่นักโทษชายที่ชื่อทักษิณได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเนี่ยนะครับจากแปดปีหรือหนึ่งปีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแน่นอนครับว่าคงไม่มีใครไปอิจฉาประเด็นนี้นะครับคงไม่มีใครไปพูดถึงประเด็นนี้เพราะมันเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนนะครับของประชาชนทุกคนที่จะสามารถขอพระราชทานอภัยโทษกับพระองค์ท่านได้พระองค์ท่านก็เมตตาประชาชนทุกคนอยู่แล้วใครที่ขอพระราชทานอภัยโทษแล้ว ทางกรมราชทัณฑ์ส่งเรื่องตามขั้นตอนขึ้นไปจนถึงพระองค์ท่านผมเชื่อว่าไม่ว่าประชาชนคนไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่เป็นคดีที่หนักหนาสาหัสเนี่ยเมื่อไปถึงมือพระองค์ท่านนะครับมีการคัดกรองมีการกลั่นกรองไปแล้วเนี่ยแล้วไปถึงมือพระองค์ท่านพระองค์ท่านจะพระราชทานอภัยลดโทษหรือพระราชทานอภัยโทษทุกคนผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้นเพราะ พระองค์ท่านเนี่ยนะครับรักประชาชนทุกคนเท่าเทียมกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถึงมือพระองค์ท่านแต่ก็อย่างที่บอกบางคนเนี่ยนะครับขอพระราชทานอภัยโทษแต่ไม่ได้รับเหตุผลเพราะอะไรไม่ถึงมือพระองค์ท่านไงอยู่ที่ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยแล้วมันไปสะดุดอยู่ที่ขั้นตอนไหนมันไปดองอยู่ที่ขั้นตอนไหนมันไม่ได้เป็นไปตามนี้เพราะว่าอย่างหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกว่าเอาหลักง่ายๆนักโทษชายที่ชื่อทักษิณใช้เวลาสามวันถึงมือพระองค์ท่าน นะครับคุณเทพไทยโอ้ใช้เวลาไม่รู้กี่เดือนกว่าจะถึงมือพระองค์ท่านเห็นเปล่าว่าระยะเวลาในการมันมีผลไงครับแต่ถ้าคือขึ้นไปถึงมือพระองค์ท่านผมว่าพระองค์ท่านมีความเมตตากับประชาชนปวงปวงชนชาวไทยทุกคนอยู่แล้ว ไม่อภัยโทษก็อภัยโทษลดโทษให้อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับทุกคนไม่ได้ข้องใจตรงนั้นข้องใจตรงว่าทำไมระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยตั้งแต่นักโทษชายทักษิณเข้ามาในเมืองไทยและเข้าไปอยู่ที่เรือนจำหลังจากอยู่ที่เรือนจำไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงออกมาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจณวันนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้อยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียวนี่คือประเด็นต่างหากว่ามันเกิดอะไรขึ้นและนะครับโรคของนักโทษชายที่ชื่อทักษิณเนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นโรคที่โอ้โหการรักษาต้องแบบ ต้องแบบโอ้โหต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะตลอดระยะเวลาที่นักโทษชายที่ชื่อทักษิณตอนที่อยู่ต่างประเทศโอ้ก็บินไปนู่นบินไปนี่ไปตรงนู้นตรงนี้โอ้สารพัดที่ใจนี่เลยแต่พอเข้ามาอยู่ในเรือนจำประเทศไทยกลายเป็นคนแก่อมโรคกลายเป็นคนขี้โรคต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้นออกไปอยู่ที่อื่นไม่ได้แบบนี้แหละครับนี่คือข้อสงสัยแล้วแทนที่วันนี้นะครับถ้าราชทัณฑ์ยุติธรรมหรือโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยโปร่งใสตรงไปตรงมาและเปิดเผยข้อมูลมาให้ประชาชนรู้อ๋อมันเป็นอย่างนี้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 ทุกคนก็ข้อสงสัยแต่วันนี้ใช้วิธีค่าความลับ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 ของไอ้นี่อย่างเดียวเพื่ออะไรครับเพื่อปกปิดข้อมูลก็ทำให้ประชาชนทุกคนสงสัยมากเข้าไปใหญ่ว่าวันนี้นักโทษชายทักษิณใช้อภิสิทธิ์อะไรหรือเปล่า นะครับถึงได้นอนอยู่โรงพยาบาลได้ร้อยวันแล้ว และที่สำคัญว่า โรคที่ทักษิณเป็นเนี่ยโอ้โหโรงพยาบาลตำรวจไม่สามารถรักษาให้หายได้ใช้เวลาเป็นร้อยวันแล้วยังทำไม่ได้แสดงว่าแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจไม่มีฝีมือหรือเปล่าไม่มีความสามารถหรือเปล่า ต้องทบทวนนะครับเรื่องแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งงบประมาณที่ใช้กับนักโทษชายทักษิณเนี่ยเท่าไหร่แล้ว ที่โรงพยาบาลตำรวจใช้ไปมันคืองบประมาณมันคือภาษีของประชาชนนะที่ไปดูแลนักโทษชายที่ชื่อทักษิณเป็นพิเศษหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่ตั้งเอาไว้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ